พ่อที่รัก ขอทรงพูดกับลูกในวันนี้และทุกๆวัน ลูกคาดหวังเต็มที่ว่าพ่อจะพูดกับลูกในวันนี้ตลอดทั้งวัน ขอช่วยให้ลูกได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ชัดเจน เพื่อลูกจะได้หยั่งรู้ถึงแผนการและน้ำพระทัยที่พ่อมีต่อชีวิตลูกได้อย่างถูกต้อง และขอให้ลูกได้รับรู้การทรงนำที่พ่อจะนำลูกไปสู่สิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่พ่อได้จัดเตรียมไว้กับลูกแล้ว พ่อที่รักลูกขอมอบถวายชีวิตของลูกให้อยู่ภายใต้การทรงนำของพ่อ ลูกขอละทิ้งแผนการและเป้าหมายของเนื้อหนังตัวเอง หันมาติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น เพราะลูกเชื่อวางใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหยั่งรู้ถึงพระทัยของพ่อที่ดีที่สุด ลูกจะก้าวตามการทรงนำของพระองค์ทีละก้าว ก้าวต่อก้าว และถ้าลูกได้ก้าวแล้วหนึ่งก้าวก็ขอให้พ่อทำให้ลูกมองเห็นก้าวต่อไปอีกหนึ่งก้าว ถ้าหากลูกก้าวผิดไป ก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเตือนสติและประคองลูกให้ก้าวใหม่ไปในหนทางที่ถูกต้องเท่านั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รัก ขอทรงช่วยให้ลูกจดจ่อกับการคุยกับพ่อได้ทุกวินาที ขอให้ลูกสนุกสนานกับการสนทนากับพระองค์ตลอดทั้งวันในทุกเรื่อง และขอทรงปิดกั้นข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้มาจากพระองค์ ช่วยให้ลูกแยกแยะได้ชัดเจนว่าเสียงใดเป็นเสียงของพระองค์ และเชื่อฟังเสียงที่มาจากพระองค์เท่านั้น ถ้าหากมีครั้งใดที่ลูกไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงที่พระองค์พูดกับลูกหรือไม่ ก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงยืนยันหลายๆครั้งจนลูกมีความมั่นใจและมีสันติสุขในความเชื่อวางใจต่อพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รักลูกอยากรู้แผนการและน้ำพระทัยของพ่อมากที่สุด ลูกจะอดทนรอคอยการชี้นำจากพ่อด้วยความใจเย็น ลูกเชื่อว่าพ่อจะบอกลูกในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเสมอ ถ้าลูกได้ยินเสียงที่พ่อพูดบอกแล้ว ลูกพร้อมจะเชื่อฟังทำตามทันที และถ้าลูกไม่ได้ทำลูกไม่ได้ทำด้วยเนื้อหนังของลูกเอง เพราะว่าลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เสริมกำลังให้ลูกที่จะเชื่อฟังทำตามได้ทุกครั้ง พ่อที่รักลูกจะขยันศึกษาพระคัมภีร์ เพื่อลูกจะได้แยกแยะถูกต้องว่าเสียงใดเป็นเสียงของพ่อ และเชื่อฟังทำตามเสียงของพ่อเท่านั้น ลูกไม่ได้พยายามที่จะทำตามบัญญัติ แต่ลูกพยายามทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งจะไม่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์ ขอให้พ่อช่วยจัดระเบียบชีวิต ช่วยให้ลูกบริหารเวลาให้สมดุลได้ มีเวลาที่จะเข้าเฝ้าพ่อเป็นประจำ และได้ฝึกฟังเสียงของพ่อ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นำมาเปิดเผยสำแดงให้ลูกได้รับรู้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ลูกมีสติปัญญาในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ และจดจำคำแนะนำได้ทุกเรื่องในหนังสือสุภาษิต และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสริมกำลังให้ลูกเชื่อฟังทำตามได้โดยจดจำถ้อยคำ ของพ่อได้ทุกข้อในหนังสือสดุดี พ่อที่รักขอทรงพูดกับลูกในความฝัน หรือช่วยให้ลูกเห็นนิมิตซึ่งสำแดงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทันทีที่ลูกตื่นนอนก็ขอทรงช่วยให้ลูกจดจำความฝันที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้และตีความได้ถูกต้อง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้ลูกมองเห็นนิมิต ซึ่งเป็นภาพในอนาคตที่พ่อต้องการจะนำทางลูกไปสู่พระพรที่ได้จัดเตรียมไว้กับลูกแล้ว หรือนำทางให้ลูกไปเป็นท่อพระพรกับคนอื่นที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของลูก พ่อที่รักขอทรงช่วยให้ลูกได้ยินเสียงของพ่อผ่านทางสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติในชีวิตประจำวัน เมื่อลูกได้มองเห็น นกกาหมูหมากาไก่ หรือต้นไม้ใบหญ้าก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดง ให้ลูกได้เห็นความอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ในการทรงสร้างของพ่อ รวมถึงทำให้ลูกได้เห็นความอัศจรรย์ที่พ่อได้สร้างลูกให้เป็นมนุษย์ที่ซับซ้อน ขอทรงพูดบอกลูก ให้ ลูกได้ยินว่าพ่อได้ ประทานความสามารถพิเศษในการประกอบอาชีพการงาน หรือที่เรียกว่าพรสวรรค์ มีงานอะไรบ้างที่ลูกทำได้ดีและสนุกที่ได้ทำ เพื่อลูกจะได้นำไปเป็นประโยชน์เป็นพระพรแก่คนอื่น และขอทรง เปิดโอกาสให้ลูกได้ใช้พรสวรรค์ของลูกในการช่วยเหลือคนอื่นด้วย ขอทรงพูดบอกลูกและช่วยให้ลูกได้ยินว่าพ่อได้ ประทานความสามารถพิเศษในด้านฝ่ายวิญญาณอะไรให้แก่ลูกบ้างแล้ว หรือที่เรียกว่าของประทาน มีของประทานอะไรบ้างที่ลูกทำได้ดี และมีความสุขที่ได้ทำ เพื่อลูกจะได้รับใช้พ่อในการเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณ ให้แก่พระกายของพระคริสต์หรือให้แก่ชาวโลกที่หลงหายไป จากความสัมพันธ์กับพ่อ พ่อที่รักขอทรงช่วยให้ลูกได้ยินเสียงของพ่อ ที่พ่อส่งผ่านมาทางมนุษย์ทุกมนุษย์บางคน ที่จะช่วยให้ลูกได้หยั่งรู้ว่าเขาคือพ่อ คนที่พ่อส่งมาพูดแทนลูก เพื่อช่วยให้คำแนะนำปรึกษาแก่ลูก และขอช่วยให้ลูกตระหนักรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของพ่อที่พูดผ่านทางเขา และในบางครั้ง เวลาที่ลูกพูดคุยอภิปรายกับใคร ก็ขอให้ พ่อ ช่วยพูดผ่านปากของลูกเอง เพื่อ มีสิ่งใดที่พ่ออยากจะบอกลูกก็ขอให้ลูกไวต่อเสียงนั้น และถ่อมใจยอมจำนนเชื่อฟังพ่อทุกประการ พ่อที่รักขอทรงพูดกับลูกผ่านทางการทำให้ลูกมีสันติสุขลึกๆอยู่ในใจ และผ่านทางการเล้าใจให้ลูกมีใจปรารถนาที่ตรงกับพ่อ ขอทรงช่วยให้ลูกไวในการตอบสนอง และนำมาอธิษฐานต่อพ่ออย่างทันทีทันใด ในสิ่งที่เป็นความปรารถนาที่ตรงกับพ่อนั้น ตลอดทั้งวันและในวันนี้ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดหรือบุคคลใดที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดบอกลูกและช่วยให้ลูกได้อย่างรู้ว่าลูกจะต้องทำอะไรและทำอย่างไรกับเหตุการณ์นั้นๆ หรือกับบุคคลนั้นๆ ที่จะสอดคล้องกับแผนการและน้ำพระทัยของพ่อเท่านั้น พ่อที่รัก ถ้าลูกได้ทำสิ่งใดที่ผิดต่อพ่อหรือผิดต่อเพื่อนบ้าน ก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเปิดเผยสำแดงให้ลูกได้ยินเสียงเตือนของพ่อได้อย่างรวดเร็ว และเล้าใจให้ลูกได้เข้ามาขอโทษพ่ออย่างทันทีทันใด โดยที่จะไม่มัวตำหนิตัวเอง หรือโดนมารซาตานมาฟ้องผิด จนไม่กล้าสู้หน้ากับพ่อ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่าให้ลูกมีใจแข็งกระด้างดื้อดึง เพื่อลูกจะได้มั่นใจในการทูลขอความช่วยเหลือจากพ่อ ถ้าลูกยังถูกผูกมัดด้วยสิ่งเสพติดใดๆ หรือถูกผูกมัดด้วยนิสัยแย่ๆใด ก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เสริมกำลังให้ลูก อขอฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่จะช่วยให้ลูกหันหลังให้กับ สิ่งเสพติดหรือนิสัยแย่ๆเหล่านั้นได้ ขอทรงช่วยให้ลูกหลุดพ้นจากการผูกมัดทั้งหลาย และมีอิสระที่จะดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มที่ ขอให้ลูกจดจ่อและติดสนิทกับพ่อได้ตลอดทุกวินาทีทั้งวัน เหมือนโคมไฟที่เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ไว้ตลอดเวลา และมีความสว่างอยู่ตลอด พ่อที่รักขอทรงช่วยให้ลูกมีหูฝ่ายวิญญาณที่สะอาดบริสุทธิ์ และได้รับการปรับจูนไว้ตรงกับเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น ขอทรงช่วยให้ลูกไว้วางใจในพ่อได้อย่างเต็มเปี่ยม ในทุกๆการตัดสินใจที่ได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงช่วยให้ลูกมีนิสัย ใหม่เป็นนิสัยที่จะ ติดตามเชื่อฟังการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น ลูกขอมอบกายถวายใจ ถวายจิตวิญญาณ อารมณ์ ความคิดจิตใจเป้าหมายเจตนารมณ์ทุกอย่างของลูก ให้พ่อเข้ามาครอบครองเป็นเจ้าของได้เต็มที่ ลูกจะละทิ้งความต้องการที่เห็นแก่ตัวและการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางทิ้งไปให้หมด และขอมอบทุกสิ่งที่ลูกทำ ลูกมีหรือลูกเป็นในขณะนี้ ให้พ่อเข้ามาครอบครองเป็นเจ้าของชีวิตลูกในทุกด้านในทุกรายละเอียด เพราะลูกไว้วางใจว่าพ่อมีสติปัญญาเลิศล้ำกว่าลูกมากมาย และพ่อจะนำชีวิตของลูกไปสู่เส้นทางแห่งการอวยพรจากพ่อเสมอ ขอบคุณพ่อที่รัก ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รัก ขอบคุณพระเยซูที่รักในพระนามพระเยซู อาเมน